เฮ้ยเร็วๆนี้ผมอยากได้อยากโดนอิมมอร์ว่ะ
เฮ้ยแล้วผม
เย็นครับเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินแน่นอน
อยากโดนอยากโดนจังเลยครับ
เอ่อ Immortal ได้แค่นี้แล้วครับ
เฮ้ยเกิดไปมาก
Spike down A. One enemy.
สำหรับใครที่ต้องการเติม Valorant Point นะครับ เกม Valorant ราคาถูกนะครับผม ผมขอแนะนำเพจนี้เลยครับ GasTopUp เครดิตแน่นเปิดบริการมามากกว่า สอง ปี พร้อมผู้ใช้บริการมากกว่า สี่หมื่น คนนะครับ แอดไลน์ไปใช้บริการกันได้ที่ แอท GasTopUp ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปในวันนี้นะครับผมได้เชิญผู้เล่น rank Bronze นะครับที่คิดว่าตัวเองสมควรได้รับ rank Immortal นะครับมาเจอกัน rank Immortal จริงๆนะครับใครจะชนะนะครับผมสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกนะครับลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมคลิปวันนี้ใครจะแน่กว่ากันนะฮะก็มาดูกันดีกว่านะครับ Enjoy ครับผม
แอตตาเชอริฟแม่งเลย
เดี๋ยวผมไปมีตากันมาร์เก็ต
ไม่มีไม่มีผู้ผิด
ช็อตพีกตัวกลับไป
พี่จอยอยู่เนี่ยแล้วก็เลน่าเลน่าอยู่บี
เอ้าในสโมก
เลน่าเลน
เหมือนผ่านแบตเมาส์จะหมดเลยวะรู้สึกได้
อุ้ยหัวดิ้ง
สมองทีที
สองสองตัวอยู่ครับ
เฮ้ยมันเดินมันเดินเข้า
ไปละ
โอ้ยาก
ไปละ
Last player standing.
เฮ้ยเดี๋ยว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  what the fuck
ยังไงเนี่ย
โดน
เอาเฮียเริ่ม
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เริ่มใหม่นี่เสียฟอร์มเลยเหรอเท่วะเนี่ยพี่ไปพี่ไปเจอพี่
อืมฟู
สองตัว
ถังเข้า
เอาหลังก่อนแล้วกัน
นะฮะนะฮะนะฮะ
ใช่ครับ
เฮ้ยอยู่ดีเขาก็ตึง
เฮ้ยอยู่ดีๆเขาตึง
เขาแปลคนเล่นแน่เลย
แต่ไอ้ตะตะกี้ stack เขา stack top mid อยู่สามตัว
ตอนตอนแรกเลน่าเลน่าโคตรคมเลยเว้ยมารอบนี้ยิงยิงโดนขาผมผมว่าเขาจงใจแน่นอนอะการันตีอะมันเขายิงเข้าเขายิงเข้าขาผมอะ
ไม่เป็นไรเราต้องยิงขาเข้าสวน
อ่ะชิบหายละเขาเขามีเงินเล่นไม่ดิ
ว่าวางวางเป้าฟ้าเพื่อเพื่อเขาบิน
สวย
เอมาแค่สองตัว
ชิบหายแล้วผมผมผมเปิดออกซ้ายระวังระวังมิดนะ
มิดมาเจ็ดตัวเดียวไปละ
Shoot.
เฮ้ยคิวจอยมีสวยมากเลยครับ เอฟ ซี ครับพี่
โอ้แล้วมันเดินติดอะไรวะ
Bot coming back.
Spike planted.
วิ่งเอามีดไล่ฟันทีละคน
Last player standing.
อ๋อเขาเล่นนอกไซด์กันหมดเลย
คนเอ้ยผมเห็นอะไร ทุกคนผมเห็นอะไร
ฟัก
ทุกคนผมเห็นอะไร
ขอโทษผมเล่นโยรุไม่เป็น
แล้ว
ถ้าถามว่าผมหยิบมาทำไมผมบอกให้เขา
เราจะไปไหนกัน
กดพูดในดิสไม่ได้ easy
มาข้างบนให้
ที่ที่ตัวหนึ่งครับ
เนี่ยดู
โอ้สู้ชีวิตมากเรื่องกระบอก
เฮ้ย
ไปไป
ไป
อุ้ยทำไมมันแรงจังอ่ะคอมมิตตัวหนึ่งพี่ชาย
One enemy remaining.
มันแรงจังวะ
คอมมิตลูกซองลูกซองลูกซอง
เฮ้ยค้างเอาแหลก
โคตรแรงอ่ะ
แลก
อะไรวะเนี่ย
ผมแลกจันเลย
ทำไมมันแรงจัง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปยิงหัว
ผมให้เลยวันครับ
เอ๊ะเสียงนี้เสียงนี้โดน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 แอตตาโดนแอตตา
There.
โดนแอตตาแอตตาโดนไปนั่นหนึ่ง
โอ้
โอ้โอ้
มีมีท็อปตัวหนึ่งอะมีท็อปอะ
รู้ว่าอยู่ในโต๊ะ
รอดไปแล้ว
เขาเขาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
เอาอ่ะเออโดนวันแท็บวันแท็บวันแท็บ
Last player standing.
นี่ดูโยรุของเราเราเดิน
โยรุของเรานั่นเอง
เดี๋ยวเขาก็จะเดินไปตายแล้วข้างหน้า
Spike planted.
ปึ๊บตายปึ๊บ
เก็บขึ้นมา
นี่
โอ้โห
ตีคนดู
เสียงเหมือนผู้หญิงมากเลยอะ
เดี๋ยวผมรอ
มันจะ
ผมรอเข้าเอง
เพลงนะ
คิวจอยเซตบีไหมพี่คิวจอยเซตบีไหม
อ่ะเซตครับเซตเซต
โอเค
พี่ต้อยเอาเวสบีเลย
เดี๋ยวผมสโมกหลอกทีทีให้
ผมดันหอใช้ไม่ได้นะพวกพี่เล่นช้าก็ได้พี่เออะเดี๋ยวพวกผมทำมันดันไป
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาไม่โดนไม่โดนมึงก็โดนนะเนี่ย
ทำเพลงหมดแล้วทำเพลงหมดแล้ว
สโมก
พี่ผมวิ
ทำมาทำมาทำมา
อุ้ยอุ้ยเอ็นไอเชียวิฟกันหมดเลย
ไอ้เชี่ยผมยิงบอทอยู่ แต่
ไอเรื่องตาใหม่มันเคยจังวะเฮีย
ขวามา
เหมือนเมาส์แบตจะหมดยังไงไม่รู้อะ
เหมือนเหมือนสว่า solo solo A เลยพี่ heaven heaven ได้นะ
เพื่อนมาละ
นี่มาอันดับวะ
ประตูไม่มี
Without us blocking vision.
ไปพี่
เอฟเฮเว่นมาเยอะครับ
ดูช็อตให้ผมหน่อย
ได้ได้ได้
Revealing area.
ได้ smoke
Right here.
ขึ้นใน smoke เข้ามา
Last player
เฮ้ย
standing.
แรงจังอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้
เขาเล่นเกมจังอ่ะ
โอ้ผมผ่าผมอุ้ย
ตัวเดียววิ
ไอ้เชี่ยพีคมาให้กูเม็ดเดียวเลยเหรอ
ไม่นี้มันแถบเน้นจัด
วันแถบเหมือนกัน
ตีตีตี mid ดีกว่าผมว่าตี mid ง่าย
ได้ได้ได้
ไม่ได้ออมมันติตอนนั้นเก็บออมมันติไม่ทันนึกว่าแอสตาอยู่ด้วย
ถ้าถ้ามีเงินก็จะซื้อโอดินอะ เล่นเล่นสองปืนเนี่ย
เอ้ย wallbang ได้นะ
โอดินตึงๆผมผมสแกนเอนะ
เอาเลย
You want to play? Let's play.
บีบีบี
โอ้
โหเมื่อกี้ผมวาง crosshair ต่ำ
Player standing.
แต่แต่แต่ก็ยิงไม่ทันสักอันระวังนะ ผมว่าผมว่าผมว่าอย่า peek ดีกว่านะ
แชมเบอร์อยู่ mid อะ
ได้ถ่ายแล้ว
โอเคผมไม่มีปืนเล่นจัดละ
น้อยก็ได้ตัว
ถ้าเล่นบักกี้
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วผมอยากได้อยากโดนมอว่ะ
เฮ้ยแล้วผม
เย็นครับเดี๋ยวเดี๋ยวได้กินแน่นอน
อยากโดนอยากโดนจังเลยครับ
พี่พี่พี่เอาเอาเอาพี่พี่ให้ให้มอนเขาจะดูพี่พี่โอเคโอเคแล้วโอเค
วอลมิดอะ
วอร์มิด
กูหมุนเดี๋ยววอเอ
เพราะว่าเอนะ
โอ้ยลูกซอง
โอ้โหไอ้เหี้ยเดินมางั้นเลยเหรอ
พีคิวที่สปอน
โอเคกูไม่สนแล้วกูเล่นยากเป็นกูรัวมากเลย
สปอน
ตัวท้ายอยู่ไหนอะ
มาไงเนี่ย
ไม่มีดอ่ะ
ต้องมีดเลยเหรอ
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยพี่
มึงออกไปก่อนมึงออกไปก่อนไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปละอีกสักพัก
อ้าว
โอเค
Time to jump.
อืม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
Cutting through.
มิดมิด
Healing
รีรีไวบีรีไวบีรีไวมี
อ๋อได้
Your duty is not over. Last player standing.
โอเคสปอนครับ
ไหนถ่ายไหนถ่าย
มีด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 
ไหนถ่ายครับไหนถ่าย
โอ้ไม่มีเดี๋ยวไม่แมน
ผมเล่นใน
โอ้โหไม่ไหวแล้วนอกจอดีกว่ามา
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเราไม่หมัดไม่มวยนะจ๊ะแต่เราเทควันโด
น่ากลัว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ได้ไง
รู้อะไร
อ๋อผมคิดว่าเอ่อโซว่าเป็นผู้หญิงอีกเหรอ
มาแล้ว
บีตัวพี่ในในไทย
เรียบร้อยเดี๋ยวโดนเอง
ให้เจอ
มาลงเมลงเม
ในไทยตัวในไทยตัว
One enemy remaining. Flawless.
ไม่บอกว่าเรารีเกม
ตัดออกตัดออกตัดออกอันนี้ตัดออก
ใครมีใครมีมาเชลไหมพี่
เดี๋ยวหยิบเดี๋ยวหยิบ
อา อาวีอาวีของใครก็ได้มาดิ
สักพักต้องไปแล้ว
Barrier created.
Nowhere to run.
โอ้ไม่เป็นไรเรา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 ไว้ใจเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมทีมเราเก่งทุกคนแล้ว
Last player standing.
เนี่ยเราไว้ใจในเลน่าได้เลน่าคมมาก
เฮ้ยทำไมเจ็ดเมื่อกี้ยิงไม่โดนเลยเจ็ด
เออยิงไม่โดนดอกแรก
ยิงไม่โดนเขินนะเขินนะโอ้ยไม่อยากเป็นบอลทอยากเป็นไก่
เฮ้ยเดี๋ยวผมมาแล้วนึง
อยากเป็นราชาโจรสลัดว่ะไม่อยากเป็นอิมมอร์ทัล
สักพักไปไปหมดทุกคนเลย
เลย
No charge.
เกินไปไหมรอดได้ไงเนี่ยเจ็ดร้อยสิบแปดครับเจ็ดร้อยสิบแปด
โมโมโม
เฮ้ยลีน่าเขามีการขยับตัว
รู้สึกผมรับจบอยู่คนเดียวเลย
เอตัวนึงนะเอสองตัวเอสองตัว
ผมรอเลย
โอ้โหสอง
One enemy remaining.
ตัวไทยเอเมนพี่เอเมน
เอเมนเอเมน
เฮ้ยเกมจบเลยใช้ได้ว่ะ
กูว่ากูโยนแล้วนะกูมาอยู่ท็อปแปดไงวะ
ไปจอยปาร์ตี้มา
ระวังฐานนะ
Spike planted.
Scanning ahead.
ฐานจากฐาน
จากไหนนะบ้านเรา
ใช่
ใช่ไหม
ขอวันแท็บพี่วันบุลเลตวันบุลเลตยิงเหนือหรือยิงเหนือนัดพี่
One bullet all the time
One enemy remaining.
เอาเรามาจากฐานไม่เป็นไร
ไป go save
โอ้ดินผิดกฎไหมพี่
ตะกี้มัน recon มาจากประมาณเนี้ยพี่ล็อบบี้เนี่ย
โอเค
ล็อบบี้ไม่ก็มีตะกี้
แปลกๆเหมือน
ผมเพศตัวเองว่ะ
ยังไงไม่รู้อะ
ผมตาหนึ่งแล้วไปละ
บีไม่มีบีไม่มีอุ้ยอีก
โอ้โห กินเรียบว่ะ
โอ้ยผมโดน
Last player standing.
วันแท็บไอ้บนห้องผมผมวันแท็บผมผม
เอ้ย
โดนบายโดนบาย
อย่า
Switching sides.
ถ้าถ้าขึ้นว่าผมแบบเกรียนนะ
เอาดิเอ้ยบอกเขาดิบอกเขาดิมีมีมีกันมามีกันมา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 มีดมีดกันดีกว่ามา
มีดมีดไหนอะ
มีดไม่ไม่ต้องซื้อต่อไม่ต้องซื้อต่อ
ตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้
โอเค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 
เปลี่ยนที่เลยแต่เล่นแต่มีด
เฮ้ยผมว่าโดนเหลี่ยม
ไม่เหลี่ยมเหลี่ยมมาจ้างวันพี่ดูสกอร์ดิ
ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องซื้อต่อ
เราก็จัด
ทิปหาย
มาดิมาดิไปไหนโถ
เฮ้ยเขาจะแพนก่อนเฮ้ยเขาจะแพนก่อน
โถมันโถโถ
เราจะเปิดอะไรนะ
อุ้ย
โอ้โหครับพี่
แปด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 
มันมีวิธีอยู่เว้ย อุ้ยโทษที
ไปเลยไปแล้วจ้าไปเลยไปแล้ว
วายเปล่าวายเปล่า อ๋อไม่ใช่
เดน่าครับคอมิดกันนะ
There they are.
เฮ้ย ตอนนี้
หลังหลัง
เรียบร้อย
เรน่ากลับมาแล้ว
Enemy remaining. Spike down mid.
ดาบมันสั้นจังวะ
Flawless.
ดาบโคตรยาวฟันไม่ถึง
โอเค ได้เวลา
ทั้งทั้งทั้งคมทั้งเก่งนี่คือทั้ง immortal
immortal
เราเราเล่นแบบ
สู้พี่เมนเดียไม่ได้ได้นะครับ
กลับกลับมาเล่นแบบเดิมนะ เล่นหน้ากลับมาแล้ว
เอาคืออะไรวะคือ
การการเล่นเป็นที่เท่าเทียมไง
คือผม
พี่พี่กล้องจับพี่กล้องจับผมผมเก็บเอ็ดพี่ผมเก็บเอ็ดกล้องจับ
เออเออมามาหน้ามามาหน้าเลยไป
โอ้
เอ้ายังวะ
Spike down B. Last player standing.
เขามี
สปาเลยนะครับสปาเลยครับสปาเลย
Flawless.
Let them rot.
โคตรดังอ่ะดังวะ
รออะไร
แล้วแล้วบอร์ดก็อัดไว้ด้วย
ไม่ปิดไมค์ด้วยบอกเลย เอาไปถ่ายซ้ายเพลงนะ
คือผมไม่อยากจะว่านะผมรู้สึกว่าถ้าเขาไม่พร้อมเขาจะเล่นทำไม
ง่ายไปเปล่าง่ายไปเปล่าจะชนะแล้วนะง่ายไปเปล่า
เฮ้ยจะชนะแล้วอ่ะเอ้ย
เอ่อ Immortal ได้แค่นี้ครับ
เฮ้ยเก็บไว้บ้าง
Spike down A.
ไปเลยพี่
One enemy.
เดี๋ยวขอโทษขอโทษขอโทษ
เฮ้ยผมขอคิวผมอยู่อันดับโล
เอเจครับผม
โอเคจบเกมแล้วต้องพิมพ์ easy
Defenders win.
แหว
แต่ละคนคือไม่ครบกันเลย ผมก็ไม่ครบเลย
โอ้คนไม่ครบอ่ะ
คือผมมาไหมโซว่าก็ไป ฮะ
ผมผมใช่ใช่เขามาตอนที่ผมไปพอดีอ่ะ
ผมมาห้อง
อย่างอย่างอย่างน้อยก็ไม่ศูนย์สิบสามป่ะ
มันต้องอัด
เอออย่างน้อยก็ได้สักสองเรา
ใช่เราเราได้สองเรา
มันอัดใหม่
โอ้ไม่ผมไม่เอาแล้วผมไม่อยากเป็นผมรู้สึกไม่อยากเป็น Immortal เลยผมอยากเป็น
ปวดหัวมากคือผมโดนเศษยักษ์ลูก
ดาร์
เป็น Immortal แต่ผมอยากขึ้น Silver
จริงเด็กเล่นแต่ลูกซอง
Easy ครับ
ยังไม่ทันเล่นเลยโห
Easy มากเลยครับโอ้โห
ยังไม่ทันเล่นเลย
สองศูนย์อะยังไม่ทันเล่นเลยชนะ
อัดจัดอย่างเดียวเลย
ผมภาคภูมิใจแล้วครับผม one
โอ้โห
Immortal นะ
ผม one tap ผม one tap ใครไปนะ
ผมดีใจมากเลยผมผมอัดจัดผมอัดจัดใส่เลน่าอย่างเดียวเลย
ตอนนั้นตอนนั้นอ่ะ ผมผม popping peek อ่ะผมรู้ว่า ผมรู้ว่า คนส่วนใหญ่ rank สูงอ่ะ เขาใช้ slow sens กัน ผมก็เลยเดิน strafe ครับ strafe แล้วยิงหัว
เฮ้ยความ
เท่มากครับ
ผมก็มีความรู้นะคนคนแรกสู่ส่วนใหญ่เขาผมเห็นเล่นแต่ Frenzy กันไม่รู้เป็นอะไรกัน โบก็มีนะจะเป็นอะไรกับ Frenzy กันวะเนี่ย
Frenzy มันโกงไง ยิงหัวสองทีก็ตายแล้ว
อ๋อผมผมมีผมมีเรื่องอยากจะบอกกับโซว่าว่ะโซว่าฝั่งเขา
ยิงตัวแรงกว่าด้วย
Immortal
ว้าว
แต่งงานกับผมนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อุ้ย
อุ้ย
เอาคุณนกแล้วล่าสุด
เออเป็นอย่างนั้นละ
มีคนนก
ได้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 
อยู่ๆก็มีคนกลายเป็น
ผมคือ top frag นะผมคือ top frag นะไม่มีใครจะผมจริงๆเหรอยิงไม่ออกครับ
เฉย
โอเค
ยิงไม่ออกครับ
ๆไม่ไม่เลย เฉย
ตอนแรกก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นนะพอได้ฟังได้แบบคิดว่าระวังตะโนบหรออะไรเงี้ยแต่พอเล่นจริงก็
ตอนแรกคือวางแผนกันดีมากเพราะว่า panic มากตอนแรกตอนแรกเนี่ยคิดว่าไอ้ไอ้น้องขงกับครั้งนี้โซคิวน่าจะเป็นเสมอหรือเปล่าเห็นเล่นโยรู
เอออะไรเงี้ยเออ
ผมอยากจะบอกว่าผมเล่นโยรุไม่เป็น
เปิดตามาซุปเปอร์ดาไปเก็บสองกูกูกูโล่งเลย
อีอี
เขาบอกแฟนแต่ได้ผมก็แบบ เออ
ผมผมอยากถามผมอยากถามลีน่าฝั่งนู้นอะลีน่าฝั่งนู้นอยู่ปะ
อยู่ครับอยู่
อ่ะเป็นไงครับ
เอาเอาเอา
เป็นไงครับ
ยังไง
เอ่อเป็นไงครับเลือกเบอร์แปดไหมครับเบอร์แปดท่านชาตินะครับ
โอ้ตัดตัด
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าลืมเลือกพรรคพลังประ
การเมืองเฉย
เฮ้ยตัดออกแค่นี้เดี๋ยว
ผมผมผมไม่เรื่องอยากถามอ่าทุกคนได้ฝึก aim lab กันไหมใน Immortal ทุกคนฝึกกันไหม
ไม่เล่นครับ
ฝึกครับ
มีมีใครฝึก aim lab ไหมฝึกเขาฝึกอะไรกันอ่ะ
ติดช็อตติดช็อต
ขอขอขออันนี้หน่อยครับ warm up routine ครับ
ขอตาราง
หลังไม้หลังไม้
หลังไม้หลังไม้
ไม่
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับคุณมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแต่ก่อนที่จะคอมเมนต์นะขอให้ฉุกคิดนิดนึงนะครับว่าจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยให้ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องบางเรื่องนะครับเป็นเรื่อง sensitive นะครับผมเหมือนที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับใครอยากร่วมสนุกนะลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมคือ Discord นี้นะครับก็เป็นคอมมู Valorant ขนาดย่อมๆได้เลยนะครับผมดังนั้นใครอยากหาเพื่อนเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้ใครที่อยากเสนอคอนเทนต์ก็คอมเมนต์มานะครับผมอ่านหมดนะฮะก็ท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปเลยนะครับเพียงแค่คุณกด subscribe นะแค่นั้นก็จะช่วยช่องผมได้เยอะมากๆแล้วนะดังนั้นอย่าลืมกดนะครับเอาละฮะเจอกันวิดีโอถัดไป see you ครับผม